มาดูเข็มขัดหนังจระเข้สวยๆกันนะคะ กราบสวัสดีทุกคนค่ะ พี่ๆค่ะคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำเข็มขัดกระดูกเดี่ยว กระดูกเดี่ยวขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกัน นี่เป็นอีกหนึ่งสินค้าขายดีมากที่น้องเอ๋ขายให้กับท่านสุภาพบุรุษ ทุกจังหวัดในประเทศไทย ไม่มีจังหวัดไหนที่น้องเอ๋ไม่เคยส่งและจังหวัดหนึ่งส่งซ้ำไม่รู้กี่รอบนะคะพี่ๆค่ะ สินค้าคุณภาพ งานพรีเมียม และที่สำคัญราคาถูกมาก ลูกค้าได้รับไปแล้วประทับใจกลับมาซื้อซ้ำพอได้พอได้แบบนี้ไปก็มาเอาแบบนี้เพิ่ม เอาสีนี้ไปก็มาเอาสีนี้เพิ่ม พี่ๆค่ะตอนนี้นะคะ ราคาอืมเก้าสิบห้าคูณสามสิบห้าเป็นเงินเท่าไหร่คะ มีนะในเว็บไซต์มีขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว อ่ะพี่ๆเก้าสิบห้า เก้าสิบห้าคูณ คูณสามสิบห้าเป็นเงินเท่าไหร่ อันนี้เป็นเงินดอลลาร์ เนี่ย เนี่ย หนึ่งจุดสาม นิ้วเห็นไหมคะ นี่นี่ หนึ่งจุดสาม นิ้ว เก้าสิบห้า สามพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท อันนี้คือราคาในเว็บไซต์นะคะ สามพันสามร้อยยี่สิบห้า บาท แล้วพี่ดูงานน้องเอ๋นะ โอ้โห พี่ๆน้องเอ๋ขอโทษนะคะ โคตรสวย <laughs> โคตรสวยเลย เดี๋ยวให้ดูสีน้ำตาลเข้มก่อนเลย หนูส่งมาแล้วทุกจังหวัดจริงๆ พี่ๆท่านไหนยังไม่มีหนูอยากให้ลองมากเลย ขนาดนะคะ ขนาด หนึ่งจุดสาม นิ้ว อืม ความยาวก็จะอยู่ที่ สี่สิบเจ็ดถึงห้าสิบ นิ้ว ราคานะในเว็บไซต์ สามพัน กว่าบาทนะคะ หนึ่งจุดสาม นิ้ว น้องเอ๋จัดให้พิเศษเลย เก้าร้อยเก้าสิบ บาท พี่ๆคะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาท อันนี้คือสีน้ำตาลช็อกโกแลต น้ำตาลเข้ม กระดูกเดี่ยว กระดูกเดี่ยว จระเข้แท้กระดูกเดี่ยวสวยทุกเส้นเลยค่ะ พี่ๆค่ะ ดู ดูค่ะ สวยทุกเส้นเลย เห็นไหมอ่ะ เซตแรกไป อันนี้คือสีน้ำตาลเข้ม เก้าร้อยเก้าสิบ บาท นี่ดู ดู ดู มือถือให้ดู นี่ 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 หัวเข็มขัดค่ะ หัวเข็มขัด หัวเข็มขัดเป็นหัวออโต้นะคะ ไม่ต้องเจาะให้เสียหนังค่ะพี่ๆ คือไซส์ หนึ่งจุดสาม นิ้วนะ ใช้ได้ทั้งคุณสุภาพบุรุษ คุณสุภาพสตรีอยู่แล้วนะคะ พี่ๆค่ะ ใส่กับกางเกงยีน โอ้โห อย่างเท่ ใส่เหน็บนงเหน็บใน <laughs> ใส่ทับใน เท่มาก พี่ๆดู โอ้โห ดูดิ ตั้งแต่โคลนจรดปลาย โอ้โห สวยทุกเส้นเลยค่ะ ขนมาให้ดูแบบนี้ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ กระดูกคือสวยทุกเส้นเลย อันนี้เป็นสีน้ำตาลเข้มนะ เอาดูอีก ดูเซตต่อไปอีกค่ะ นี่ขนมาให้ดู เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะ ถ้าพี่ๆสนใจนะคะ แคปภาพมาเลยค่ะ แคปภาพแล้วทักแชทมาเลย ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะ ต้องการเก็บเงินปลายทางหรือโอนเงินแจ้งได้เลยนะพี่ๆนะ สำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะ น้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปนะคะ เมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยนะคะ พี่ๆดูนะคะ แต่ละเส้นน่ะคือจะมีกระดูกที่ไม่เหมือนกันเลย ต่อให้ต่อให้ผลิตจาก จระเข้ที่แบบมีอายุใกล้เคียงกันสายพันธุ์เดียวกันก็ตามฟอกเหมือนกันผลิตเหมือนกัน แต่กระดูกแต่ละเส้นเนี่ยเขาจะไม่เหมือนกันเลยนะ ดูดิ เห็นไหมมีเล็กบ้างมีใหญ่บ้าง เป็นความงามตามธรรมชาตินะคะพี่ๆท่านไหนเล่นไลน์ไม่เป็นนะ เยอะมากเลยพี่ๆแบบส่งข้อความทางแชทก็ไม่เป็นเล่นไลน์ก็ไม่เป็นอย่างเงี้ย น้องเอ๋ทิ้งเบอร์โทรไว้ให้แล้วโทรหาได้ค่ะ เบอร์ส่วนตัวน้องเอ๋เอง นะคะอ่าแล้วก็บอกว่าพี่อยากได้เข็มขัด หนึ่งจุดสาม พี่โทรมาบอกกับหนูแบบนี้ พี่จะได้รุ่นนี้ เพราะรุ่นนี้เรียกว่าเข็มขัด หนึ่งจุดสาม ได้รุ่นนี้รุ่นเดียว เป็นรุ่นที่ถูกต้องแน่นอน พี่เอาเข็มขัด หนึ่งจุดสาม นิ้ว เอาสีน้ำตาลเข้ม เอาสีน้ำตาลทองอะไรเงี้ยโทรมา แล้วก็แจ้งชื่อที่อยู่กับหนูได้เลยนะพี่ๆนะ ต่อไปน้องเอ๋ให้ดูเป็นสีน้ำตาลทองค่ะ กระดูกเดี่ยวสีน้ำตาลทองงานดีดี งานสวยมากเลยพี่ๆดูหัวเข็มขัดนี่ค่ะ หนึ่งจุดสาม นิ้วก็ใช้ดีแล้วสวยนะ อันนี้คือคุณผู้หญิงคุณผู้ชายใช้ได้ แล้วนี่นี่นี่ดูสีน้ำตาลทอง อ่ะดูดู อู้ยพี่ๆค่ะ สวยทุกเส้น สวยอึ้งทึ่ง สวยทุกเส้นเลยดูค่ะโอ้โหดูค่ะนี่แล้วนะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่ม แล้วน้องเอ๋จะมีของแถมให้ทุกออเดอร์เลย พี่ๆรู้ไหมคะของแถมอ่ะเป็นของแท้อย่างช่วงนี้น้องเอ๋แถมเป็นขาจระเข้แท้ใช่ไหมคะหนึ่งตัวมีแค่สี่ขารู้ไหมว่าข้างในจะมีกระดูกมีเนื้อต้องเลาะออกหมดเลยนะ เห็น ตีนน้อยๆเนี่ย <laughs> เลาะออกหมดเลยนะคะ ไม่งั้นน่ะมันจะเน่าเนาะเลาะออกแล้วก็ทำการฟอกแล้วก็ยัดนุ่นยัดอะไรลงไปอะไรอย่างเงี้ยพี่ๆแพง ของแถม คือต้องบอกว่าน้องเอ๋หาทุกชิ้นส่วนมาทำให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด แล้วก็เป็นของขวัญของฝากไม่ไม่ขายด้วยอันนี้แถมให้นี่นี่นี่มาดูต่อมาดูต่อนี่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 สีน้ำตาลทองพี่พี่ดูคือเข็มขัดก็สวยของแถมก็สวยแม่ค้าก็ใจดีอะว่าไปแล้วอะวัยรุ่นค่ะนั่นแหละค่ะพี่ดูนะคะนี่นี่นี่เห็นไหมคะสีน้ำตาลทองนะพี่พี่นะโทรมาได้ทักไลน์มาได้ ถ้าเกิดว่าโทรมาแล้วไม่ได้รับก็ต้องขออภัยนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งคนโทรเยอะมากเลย ทั้งลูกค้าทั้งมิจฉาชีพแล้วก็โรคจิต <laughs> อันนี้เล่าให้ฟังก็ไม่อยากให้โกรธเนาะพี่ๆน้องเอ๋ไม่ได้อยากให้พี่ๆโกรธว่าอุ้ยโทรมาหาตั้งหลายครั้งก็ไม่รับบางครั้งน้องเอ๋ทำคลิปวิดีโออย่างเงี้ยหรือว่าน้องเอ๋ไลฟ์สดอย่างเงี้ยแล้วเบอร์โทรไม่ได้รับอะวันหนึ่งอะ ยี่สิบสามสิบสายเลยนะ หนูก็ไม่รู้จะโทรกลับหาใครบางจังหวะแต่น้องเอ๋จะบอกกับพี่ๆว่า โทรตอนกลางวัน ถึงห้าโมงเย็นจะดีที่สุด เพราะว่าตอนกลางคืนทำคลิปด้วยไลฟ์สดด้วย บางจังหวะน้องเอ๋ไม่ได้รับจริงๆ พี่ๆเข้าใจน้องเอ๋เนาะเออถ้าไม่ได้รับท่านไหนก็ต้องขอโทษขออภัย ถ้าเกิดว่าเล่นไลน์ได้ทักไลน์ฝากข้อความไว้นะอ่าวิธีนี้น้องเอ๋จะได้ตอบกลับครบทุกท่าน พี่ๆจริงๆ ไม่ใช่แค่ลูกค้าเออมิจฉาชีพก็โทรฉ่ำ ผู้ชงผู้ชายก็โทรฉ่ำอะไรก็ไม่รู้ ต่อไปพี่ๆดูค่ะ นี่น้องเอ๋ให้ดูสวยทุกเส้นเลยเนี่ยขนมาให้ดูหลายเส้นเลยค่ะ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทอ่ะ ราคาดีงามมากนะคะ หนังสวยมากดูค่ะ นี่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 เห็นไหม เห็นไหม อยากให้ได้ อยากให้โดน อยากให้ลองสัมผัสอ่ะ <coughs> หนังสวยมาก แม่ค้าใจดีมากอย่างเงี้ย ของแถมก็สวยเวอร์ แล้วราคาก็ดีมาก เอาไปใส่กับทับนงทับในเสื้อชงเสื้อเชิ้ตกางเกงยีนเกงสแล็กได้หมดค่ะ แล้วเวลาพี่ๆใส่ ผู้หญิงเห็นคือกรี๊ดนะคะอย่าว่าแต่ผู้หญิงเห็นเลยค่ะ ผู้ชายเห็นด้วยผู้ชายด้วยกันยังมองเลย จะเอาไปใช้เป็นโซ่เป็นแส้อะไรก็ว่ากันไป อันนี้เราไม่ว่ากันเนาะเออเพราะว่าของมันใช้ได้ <laughs> ขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วย แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ